ทำขนมดอกปี
ขนมอะไรนะ
ขนมดอกปี
ขนมดอกปีบ เป็นยังไงครับลูก
เอามือ แม่
ยกหน้าขึ้นหน่อย
คนไหนใช้ก่อนเอาใส่
ยกหน้าขึ้นหน่อยครับ เออ ยิ้มสวยๆเออ น่ารัก
ยิ้มสวยให้ป้าหน่อยนะ
ยิ้มสวยๆหน่อย
กะทิ เอาช้อนปากโลก
เออเพื่อนชื่ออะไรอ่ะรู้จักเพื่อนหรือยัง
แพนเตอร์
แพนเตอร์
ได้
แพนเตอร์แพนเตอร์ทำอะไรครับ
โอ้ย อาบ้าค่ะเฮนเตอร์ไม่ยอมนอน เล่นขายของ
เล่นขายของ ว่าทำไมแพนเตอร์ไม่ยอมนอนล่ะเนี่ย
ชอบนอนหลับเนี่ยนอนตื่นมาแล้วก็นอนไม่หลับเนี่ย
ฮะ อ๋อเดี๋ยวตื่นมาก็นอนไม่หลับอีก อืม
บอกว่าจะตื่นเร็วอะ
ใครจะตื่นเร็ว
ตื่นเร็วแพนเตอร์บอกว่าจะตื่นเร็ว
แพน แพนเตอร์บอกจะตื่นเร็ว แล้วแพนเตอร์ยังไม่ได้นอนเลยตื่นได้ไง
หนูเห็นแฮนเตอร์อะตีแม่ด้วย
หนูจะทำงั้นหนูจะทำงั้นเดี๋ยวซ้ายเข้าตาเพื่อนอย่าทำงั้น
เอ้าทำไมล่ะ
อย่าโกยซ้าย เดี๋ยวซ้ายเข้าตาเพื่อน อย่าทำงั้นไม่เอา
เดี๋ยวแพนเตอร์ครับระวังทรายเข้าตานะครับลูก
อย่าทำงั้น อย่าทำงั้น ไม่เอา ไม่เอา เล่นดีๆ นี่ไง เล่นดีๆ นี่ไง นี่ไงไอ้
ไหนโชว์ป้าดูซิทำอะไรนุ
ภาชนะใส่ตรงนี้ อย่าไปโยน อย่าไปโยน ไม่เอา อย่าดื้อ อย่าดื้อ ไม่ดื้อ
แพนเตอร์ครับฝุ่นนะลูกแพนเตอร์
นี่ไง